แสงประกายสว่างจ้า ด้วยคุณค่าที่อาแขน ซุ่มเฟ้นเฟ้นคอยติดตามทั่วสยามยังควรคำ ปากเสียงล้ำไปตามคืน คืนบ่ลงมาน้ำพา บ่เป็นเสียงดาราลูกชนะเป็นนักร้องสิดังก้องได้ซ้ำใด เมื่อนี้มารับใจ เป็นน้องไม่คนไป ฉันคือยายท้องสาบันทาบอนได้นอนเลี้ยง หน้าแปลงเดียวบ่เคยพอ เที่ยวขอกินจนพนานาย แสนเสียก็บ่มุมมาสมพื้นวาสนา ลูกมาเป็นกำพร้าได้ลาเพศมาเป็นจาน นั่นแสนนั้นเปลี่ยวมีบ่อวยขึ้นมาบ้าน จนมีหลานแต่บ่เคยเห็นหน้า จานบุญมากำพร้าพ่อ นั่งคอยรอบ่เห็นคืนนอดสู่บ้าน ป่านนี้อยู่จังไหน นี่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปลายสำบายดีกันสุขุสุขคนพี่น้อง พบพ้อกับยายบลอีกแล้วมื้อนี้ทักทายกัน ในช่วงบ่ายๆยายบลว่าสิกินข้าวได้ขึ้นมาจากงานหน้าแล้วว่าสิกินข้าว ก็เลยนั่งเศร้าเมื่อยแล้วกินน้ำพี่น้องกินน้ำแก้วนึงแล้วก็เลย บรรยากาศได้ เหลียวเบิ่งทองไห้ทองหน้าเหลียวเบิ่งต้นเขาต้นกล้ามันเขียว คือพ่อหมอลำ <laughs> พี่น้อง คือพ่อหมอลำโอ้ยยายบนก็เลยเอาบ่ก็น่าจะกวนมันก็น่าว่าซั่น เสียงบ่ดีอภัยด้วยคนบ่สวยอภัยก่อนเพิ่นว่า อดจะฟังผู้สีหายซ้ำพ่อผู้เพิ่นงามผู้เพิ่นล่ำมวน <laughs> ยายบนมาในแนวแปลกๆเด้อมื้อนี้พี่น้อง เอ้ยมันเมื่อยหลายก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะว่าไปสละ อันเป็นหยังคือล่ำเป็นว่าตีล่ำซื่อๆนี่ล่ะล่ำดนดนดอนดอนล่ำเป็นก่อนไปซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> จักสิวางเด้ มันเมื่อยแหม หาหาแนวมาผ่อนคลายเจ้าของ บ่ถือไผดอกแนวนี้ ว่าตัวดีอย่าเฝ้าเยี่ยง เป็นผู้หญิงอย่าเฝ้าเย้ยว่าฉันแกล้งปากบอน คันสิเว้าสาหลอนๆเรื่องแม่ยาหากว่าเสีย เบิดทอดเกลือหรือพริกปลาแดกบวงบ่มีจำงานบ่ทำกินเสียเขา ปัดตัวแล้วเขาจำสินนั่นเป็นยาย ให้บ่ไปหน้าบ่พอ ยืดคอจ้องซองแต่ครัว คอยกุบกุบกลัวกลัว ตั้งแต่แนวจังหัน จากมันเป็นแนวใดแต่ละวันมันเบิดเกียง เบิดหอดทุนเปลืองหอดเขา ของเฮาก็ได้เปล่า บอกแม่ยาเล่าเศร้าปัดแห้งหายไปถามอายเบิ่งก็นะ ปากก็ลานะ มันเป็นมันเป็นอ่าหมอลำทำนองขอนแก่นพี่น้อง ที่ยายบนล่ำมาเนี่ยเนาะ <laughs> ก็บ่รู้ว่าก็บ่รู้ว่า เอฟ ซี ของเฮาทางเมืองนอกเมืองนาสิฟังสิฟังหูเรื่องฟังเข้าใจบ่เนาะอยู่เถียงหน้าหน่อยพี่น้อง ปูนยายบนสิลงไปเก็บ สาไปเก็บอันอันดอกบัวอยู่สาได้บัดนี้ไปเก็บสายบัวมากินกับตำบักหุ่งคือเก่าหั่นล่ะ แนวกินเฮากะ ปุ่นโคกสากยายบนหอยไว้ตกต้นอยู่พี่พี่น้องเห็นบ่ หอยไว้อยู่คือเก่าบ่เอาเมื่อบ้านบ่เอาเมื่อบ้าน ของใส่ของสอยถ้วยซ้ำ บ่เอาเมื่อพี่น้องอันนี้ยายบนว่า กินข้าวกินน้ำแล้ว พักผ่อนเศร้ามีแห้งแล้วก็สิลงไปเฮ็ดตัว อันเถียงหน้าน้อยขึ้นนั่งเทิงเถียงขึ้นนั่งเทิงเทิงแค่ บัดนี้ปรากฏว่ามัน กระดานมันอ่อนพี่น้องมันบ่มีตรงมันบ่มีตรงตรงกลางมันก็เลยอ่อนเนาะ อันมานั่งเหลียวเบิ่งเขา มานั่งเหลียวเบิ่งเขาแล้วโอ้ยใบพันอ่อนหลอดได้แหละพี่น้องมันมันแดดร้อนแล้วก็ ฝนทิ้งช่วงโดน ฝนทิ้งช่วงโดนยายบนก็โอ้ยมาเบิ่งเขาซุมื้อก็ใจสิขาดน้ำพอแล้วบ่มาเด้ พอยายบนเราบ่มาน้ำเพราะว่าหยังมาตีเพราะว่า เรามาเห็นเขาแล้ว เรามาเห็นเขาแล้วเราว่าใจสิขาดน้ำเขาว่าจันว่า หุนหวยฝนฟ้าบ่ตกแล้วว่ะ หุนหวยน้ำฝนน้ำฟ้ามันบ่ตก ไปหาปูหาปลาดอกหาบ้านแหดอกว่าซั่นฮ้อนๆพอได้ ไปบ้านแหพอได้เย็นๆแนวซั่นแล้วว่าเออเอาแต่สิไปพอเจ้าบ่ไปก็อย่าไปทอซั่นยามมื้อแลงเจ้าจังออกมาเอายาเบื่อหนูมาเบื่อหนูให้แน่มันขวดกินนอเข่าข่อยเบิดแล้วว่าซั่น บอกพอเนาะ อยู่กันจังซี่ล่ะลูกเต้าก็บ่ได้มาซอยดอกไปส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนแล้วก็ให้มัน เฮ็ดงานบ้านก็ก็แก๊กๆไปแล้วพี่น้องมาก็เฮ็ดหยังบ่ได้มันซอยเฮาบ่ได้พอปานใดดอก มาปากเปียกปากเมียกซื่อๆ อันหลานสองคนนั่นก็ เรียนออนไลน์อีนึงก็ไปหาหมอเจ็บท้องว่าซั่น เจ้าว่าเป็นโรคแนวใดเป็น ปีกมดลูกอักเสบมันไปเฮ็ดงานไปเรียนอยู่พุ่นเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์ก็ไปยกของหนัก ยกของหนักมันนี่กัน เฮ็ดให้มดลูกอักเสบเฮ็ดได้จังไดนี่ล่ะหมอให้ยามากินแล้วก็บ่ดีขึ้น ก็เลยให้เอื้อยเพิ่นพาไปหาหมอให้ลูกสาวยายบุญแล้วพาไปหาหมออยู่เมืองย่าง ก็อยู่กันไปเบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ยลำบากลำบนก็อดทนเอา เอ้บนบ่มา คันบ่มาซะก็บ่เป็นตาได้กินแม่นเฮาแม่นเฮาเฮ็ดบ่ได้นี่เริ่มแห้งแล้วพี่น้องขุดนี่รู้สึกว่า อ่าขี้ดินสิไงกุ้มกุ้มขึ้นมาแล้ว ในว่าเข่าน้ำหนาน้ำตาน้ำจมูกน้ำปากแล้ว คันมันขุด ขุดว่านไว้แล้วขุดแล้วมันบ่เป็นตะเกิดก็สิได้หาซับตะหญ้าหาอัน หาซับกอหญ้าใหญ่ๆน่ะให้มันตายไว้ ยามฝนตกฝนลงเขาจังค่อยเฮ็ดใหม่จังค่อยสามใหม่จังซี่นะพี่น้อง มันเป็นจังซี่จ้าเฮาสิว่าจังได เหลียวเบิ่งขี้ดินมันแดงใจว่าอยู่เพิ่นว่ามันบ่มีข้าวของเพิ่นน่ะยังว่าเพิ่นมาหว่านใหม่เพิ่นก็เขียวอำทอมแอมแทมขึ้นมาแน่เนาะ แต่ว่ายามบ่ายๆจังซี่มาเบิ่งใบพันธุ์ออดๆแหลดๆพี่น้อง ยายบุญก็โอ้จักสิเกิดไปทางใดแน่จักสิคิดน้ำลูกน้ำหลานจักสิคิดน้ำ ชีวิตเจ้าของจักสิคิดน้ำไห้น้ำหน้า บางครั้งมันเมื่อยหลายก็ปล่อยวางกับปงแหละพี่น้องเอาเสียงเพลงเอาเสียงล่ำเอาเสียงดนตรีเข้าครอบงำเอาแบบว่าบำบำบัดเอายายบนเป็นคนแบบนั้นคือถ้าเป็น มีช่วงไหนเครียดเครียดช่วงไหนที่ว่าคิดหนักๆนี่ จะผ่อนคลายโดยการฟังเพลงร้องเพลงเดี๋ยวยายบนจะเป็นคนแบบนั้นตอนอยู่กับตะบิวคือกัน ตะบิวจนเรารู้จนเราซื้อลำโพงซื้อหยังมาให้ เราว่าเวลาเห็นเขาร้องเพลงเรามีความสุขนะเหมือนกับว่าเรามีความสุขสินะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันก็ซอยผ่อนคลายได้ระดับหนึ่งสินะพี่น้อง นั่นล่ะยายบนก็เลยว่า แนวใดที่มันสบายใจแนวใดที่เขาเฮ็ดแล้ว แบบว่ามันผ่อนคลายก็เฮ็ดไปเนาะโอ๊ยเอาพี่น้องยายบนหิวข้าวสิไป ไปเอากระต้าข้าวเปลือกที่แช่ไว้ในน้ำน่ะขึ้นมาไว้น้ำให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็จะเดี๋ยวลงไปบ้านไปขุด แล้วก็สิไปเก็บเอาสายบัวขึ้นมากินกับตำบักหุ่งเดี๋ยวจึงกินข้าวกับตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็เอ้าม่วนบ่ม่วนชอบบ่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาให้รู้ในเด้อว่าเป็นยังไงสำหรับเสียงลำยายบล จับสดๆก่อนด้นๆสดๆเลยเด้พี่น้องบ่มีการบ่มีการเทคไม่มีการอะไรเลยนะอันนี้คือเป็นแบบว่าคิดได้แนวใดเอาปุ๊บขึ้นมาเดียวนั้นเลยยายบลเป็นแบบคนแบบนั้นนะคะเอาจังใดก็ขอบคุณหลายๆในการติดตามเนาะพี่น้องบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า